สวัสดีครับ Nonstop Auto Tires นะครับ เมื่อกี้ได้ทำการเปลี่ยนล้อ กับยาง รถยนต์นะครับสำหรับ เจ้า Hilux Revo 4ขอ SWB นะครับปี 2020 ของผมเองนะครับ จะมารีวิวยางให้ดู จากการที่ใช้เอง ลองขับประมาณความเร็วสัก100นะครับ110แล้วก็ระยะเบรกนะครับ แล้วก็เสียง ความแข็งความนุ่มนวลนะครับ จะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ ที่เปลี่ยนมาก็คือเป็นล้อ ลาย เบลเล่นะครับ งานนะครับงานSSW ไทยนะครับ ขอบ 16 คูณ 8 นะครับ กว้าง 8 นิ้ว ออฟเซ็ต 0 นะครับ ที่ผมเลือกสเปคนี้ เพราะว่าผมจะใส่คิ้วมานะครับ ใส่คิ้วซุ้มล้อมา มันพอดีกับ ตัวยางแล้วก็ตัวขอบแม็กนะครับ ยางที่ผมใช้นะครับจะเป็น 245 นะครับ 245 756 ตัวหนังสือดำ Hankook นะครับ Hankook ผ้าใบ 10 ชั้นนะครับ แดโป MT2 นะครับ RT05 สำหรับที่ลองใช้มานะครับเมื่อสักพักนี้นะครับ เอาความนุ่มนวลก่อนนะครับ ความนุ่มนวลไม่ต้องหาในยางมัดนะครับ ลองสัมผัสแล้วไม่มีความนุ่มนวลนะครับ แนะนำจาก body รถผมมันเป็นช่วงสั้นสี่ขอนะครับ SWB ผมแนะนำให้ลูกค้าเติมลมยางประมาณ32นะครับ30 32 พอ อันนี้ผมเติมไป35นะครับ แต่การเข้าโค้งจิกโค้งดีนะครับ สำหรับ ลมยางประมาณนี้ สำหรับดอกยาง Hankook ตัวนี้นะครับ เข้าโค้งจิกโค้งดีมากๆ เสียงนะครับเนี่ย เพื่อนๆต้องการรู้เป็นมากๆนะครับ ต้องการรู้เป็นอย่างมากว่าเสียงของ Hankook ตัวนี้นะครับ Hankook แดโป RT05 MT2 ตัวนี้เสียงเป็นไงบ้าง จากที่สัมผัสมานะครับ เมื่อกี้ทั้งทางฝน ถนนเปียกนะครับ แล้วก็ถนนแห้ง ทางยางมะตอยและยาง ถนนปูนนะครับ ถนนปูนจะมีเสียงนิดๆนะครับ เสียงประมาณใส่ดอก BF นะครับ ประมาณ KO2 ดอก BF KO2 ปีเก่าๆ ดอกแข็งๆนะครับ เสียงประมาณนั้นเลย ไม่ได้ดังอย่างที่เราคิดครับ ผมว่าเงียบ ในความคิดผมนะ เงียบเท่ากับดอก AT ที่ดอกใหญ่ๆนะครับ ประมาณนั้น หรือก็ไม่ก็ดอก AT ยางปีเก่าๆ ดอกแข็งๆนะครับ เสียงดังประมาณนั้นสำหรับทางปูนนะครับ ส่วนทาง ยางมะตอย ผมว่าโอ้ทำได้ดีเลย เงียบเลย เงียบ ผมว่าเงียบสุดในบรรดาดอกมัดแล้วนะเท่าที่ผมใช้มานะครับ คือใช้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ใช้ยางดอกมัดมา ดอก Hankook MT2 ตัวนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ การเกาะถนนเรื่องเสียง ไม่ได้รบกวนใจอย่างที่เราคิดนะครับ ขึ้น 80 หรือประมาณ 100 เนี่ยก็หายไปแล้วนะครับ เสียงเริ่มหายละ จะไปดังอยู่ประมาณ ที่ประมาณ60 40 60นะครับ80ขึ้น100ไปนี่ก็เงียบละนะครับ การเกาะถนนการจิกโค้งทำได้ดีนะครับสำหรับตัว Hankook ตัวนี้ แก้มค่อนข้างโหดมากเลยผมชอบมากเลยไซส์นี้นะครับ ที่เลือกไซส์นี้เพราะว่าตัวหนังสือมันเป็นตัวหนังสือดำนะครับ ไม่อยากใส่ตัวหนังสือขาว นะครับแก้มโหดมาก ให้ดูการล่องยางที่ใช้ นะครับล่องยางโหดมากครับแก้มโหดมาก ล้อสีเทานะครับสีเทา มันอาจจะเข้ากับตัวรถนิดนึงจริงๆอยากได้สีดำแต่ไม่มีนะครับ สีขาวสีแดงนะครับที่ผมอยากได้นะสีแดงคืออยากได้มากๆแต่มันไม่ผลิตต้องไปทำสีเองทำสีเองก็คงไม่เหนียวแน่นเหมือนกับสีเดิมโรงงานนะครับสำหรับสีล้อ ดุมนะครับดุมเป็น5รูนี่เห็นไหมครับ ดุม5รู8นิ้วออฟ0จากที่สัมผัสนะครับผ่านนะครับ เชื่อผมเลยตัว Hankook ตัวนี้ ทรงมาดีมากเลยทรงสวยแก้มสวย ดอกยางสวย ผมใช้เองนะครับ ต้องใช้ไปประมาณสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก10,000 20,000 โลเราจะรู้ ว่าเสียงมันจะดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพวกยางมัด ต้องทำใจนะครับตอนแรกๆเราก็บอกโอ้เงียบเงียบเงียบแต่ 3-4 หมื่นโลหรือ 2-3 หมื่นโลประมาณนี้นะครับยางเริ่มเป็นบ้างเป็นคลื่นแล้วเงี้ยครับต้องสลับยางบ่อยๆเสียงก็จะเริ่มมาแต่เชื่อได้ครับว่าเพื่อนๆรับกับเสียงมันได้แน่นอนนะครับสำหรับสายลุยตัวจริง ผ้าใบ10ชั้นนะครับแนะนำให้เติมลม30 32นะครับ ผมเติมมา35แข็งนิดนึง ไม่ต้องหาความนุ่มนวลนะครับกับยางผ้าใบ10ชั้น นะครับหล่อมากๆครับ ตอนนี้ผมยก2นิ้วนะครับ SWB คันนี้ผม Toyota Hilux Revo 4ขอนี่ผมยกมา2นิ้วใส่โป่ง รองรับนะครับ กันชนหน้ายังแต่งไม่ครบนะครับถ้าแต่งครบจะทำคลิป ตอนแต่งเสร็จนะครับ นี่แกผ่านไปหลายเดือนแล้วผ่อน จะหมดงวดแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำคลิปที่2เลยสำหรับเจ้า Hilux คันนี้นะครับ ก็แต่งไปพอสมควรกันชน เดี๋ยวทำคลิปเต็มๆอีกทีนะครับสำหรับรีวิวรถนะครับตอนนี้รีวิวยางไปก่อน โอเคนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ช่อง Nonstop Auto Tires ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ